พาคุณผู้ชมค่ะไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกเขาลงพื้นที่ไปจังหวัดเชียงใหม่มาแล้วเรียบร้อย ไปดูทั้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไปดูทั้งเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว พอเมื่อวานนี้ก็ไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ พอไปถึงลำพูนปุ๊บเนี่ยเข้าสักการะพระธาตุหริภุญชัยก่อนเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูน ไปติดตามโครงการเมืองน่าเที่ยวเชียงใหม่ลำพูนโดยนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการสนทนาธรรมกับพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน ที่ได้ขอให้ช่วยประสานกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ พิจารณางบประมาณในการก่อสร้างพระวิหาร พระเจ้าละโว ซึ่งถือว่าเป็นพระวิหารบริวารของพระธาตุหริภุญชัย วงเงินงบประมาณก็ประมาณ 27 ล้านบาทด้วยกัน คือยื่นขอไปนานหลายปีแล้ว ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการรับว่าจะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่อไปได้จากนั้นค่ะเจ้าคณะจังหวัดลำพูนก็ได้มีการมอบพระรอดวัดมหันให้กับนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะด้วยนะคะ รวมถึงก็ฝากให้อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณทักษิณชินวัตรด้วย จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีเองก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าคือตอนแรกเนี่ยก็ใส่เป็นเสื้อลายช้าง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าฝ้ายลายดอกลำพูน ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยมีการหารือถึงการประเมินศักยภาพการพัฒนาศาลากลางจังหวัดลำพูนให้เป็นแลนด์มาร์คเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเมืองสร้างสรรค์ พร้อมสั่งการให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ช่วยกันสรรสร้างเป็นงานเทศกาลต่างๆ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดลำพูนค่ะสำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัย ถือว่าเป็นสถานที่ในการเก็บรวบรวมโบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่ได้จากวัดสำคัญ หรือแม้แต่แหล่งโบราณคดีในจังหวัดลำพูนและในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย มีรวบรวมอยู่ที่แห่งนี้ถึงกว่า 3,000 ชิ้นด้วยกัน โอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการรับหนังสือจากกลุ่ม3ล้อถีบนี่แหละค่ะไปรับหนังสือจากกลุ่ม3ล้อถีบบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสนับสนุนเรื่องของการของงบประมาณในการจัดหามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อันนี้ท่านนายกก็บอกว่าเห็นด้วยเลย เพราะว่ามันเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ด้วย ก็ทำให้เกิดมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าเพื่อนำไปติดตั้งในรถ3ล้อถีบเพิ่มเติม ก่อนที่จะมีการนั่งรถ3ล้อชมรอบเมืองเลย ผ่านวัดสันป่ายางหลวง คือตรงนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงาม ติดอันดับ1ใน10ของประเทศอีกด้วย ท่านนายกบอกว่าลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยตอนแรกบอกว่าที่ไปชมความสวยงามนอกจากแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ท่านยังบอกว่าลำพูนเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสะอาดติดอันดับ1ติดต่อกันมา 5 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ของจังหวัดที่มีความสะอาด แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรก็คือลำไยท่านบอกว่านอกจากการท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการส่งเสริมเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะคะ
อืม